วราพรหนูพงนะคะแล้วก็หญิงน้ำบอกสวัสดีจ้าตอบกลับกับคุณดีสันสยาพี่สันสยา แม่เจ้าโทรไปหาเพื่อน ตีไหน <laughs> ตีไหนเพื่อนออกไปข้างเซอร์นะคะทุกคนจ๋าขอบคุณมากๆเลยนะคะก็อบอุ่นเหมือนทุกครั้งเลยนะคะทุกคนนะบางทีก็ว่าถ้าคิดว่าวันนี้จะผ่านมา น้องจอยก็บอกว่าสวัสดีค่ะสาวไร่อ้อยคุณสุทธิรักษ์ก็บอกได้ทั้ง stream และ reel ใช่ถ้าเขาให้ตั้งเราอาจจะมีโอกาสเขาจะให้เราผ่านทั้ง stream และ reel แล้วนะสวัยโลตูซิงบอกสวัสดีครับป๋อมแปมนะคะพริ้งก็บอกว่าสวัสดีค่ะแม่ทักทายกับยายลำดวนของเรานะคะน้องจอยเคยไทยสะพ ลอยล่องเรือสุขเหลือสัญญาหากมั่น บ่นึกว่าสวัสดีค่ะบ่าวแอดยายลำยายจ๋าตะบูนบอกคุณป้าจุกบ่าวแอดสวัสดีจ้าบ่าวแอดบอกยายลำดวนจวดจวดนะคะ น้องดาววงคำตาบอกสวัสดีจ้าพี่สวัยคนบ้านๆบอกสวัสดีพี่จอยครับนะคะแล้วก็ดาววงคำตาบอกสวัสดีคุณจอยนะคะ มา นั่งกอดสัญญาเงาใจ นะคะเดี๋ยวอ่านแป๊บหนึ่งเด้อที่รักเด้อคุณจิตบอกว่าใช่ค่ะส่งเพชรมาให้เราบ้างสิ <laughs> ไม่งงกันได้นะคะเผื่อยังไงป้าไก่จะขึ้นไปเที่ยวบ้านบ้าง <laughs> ดาบน้ำพีนะคะแล้วก็ไปเจอกันบ้านนู้นบ้านนี้บ้านคุณอินบ้านหลายๆบ้านชื่นชอบกันมานะคะทุกคนน่าเล่นกีตาร์โปร่งฟังแล้วมันเพราะพิ้งมากมายแม่ใหญ่เพนบอกสวัสดีทุกคนรอบบ้านนะคะแม่ใหญ่ทำงานทุกข้อหมดทางหลบลี้ บ่ยานบ่ฮักแต่ยานบ่ทนน้องจนนะพี่ ทางเดียวที่นะคะยายยุกวกกอดกอดนะคะกอดกอดกับน้องจิตบิวตี้ซาลอนครับคุณพี่มนก็มาแล้วสวัสดีครับสวัสดีค่ะคุณพี่มนยินดีต้อนรับที่รักก็บอกว่าจวดจวด <laughs> จวดจวดอีกแล้วนะคะ ต้อนรับคุณต้อมคนสวยนะคะยินดีต้อนรับคุณต้อมพรมสวัสดิ์ Happy Family นะคะขอบคุณที่แวะมาส่งกำลังใจให้ป้าไก่นะคะเปิดค่าการมองเห็นให้ช่องนะคะ <laughs> ให้หัวใจล้นเลิก มิสเตอร์ล้นเลอะนะครับนะคะขอบคุณมากๆเลยที่แวะมา มาสร้างสีสันเนาะมาช่วยกันคอมเมนต์ให้ทำให้การไลฟ์สดในครั้งนี้มีอันคือผู้หญิงจนจน คนธรรมดา นะคะก็ว่ากันไปสำหรับเรื่องเพลงเนาะทุกคนเนาะคุณหญิงน้ำบอกว่าสวัสดีรอบเกรงใจโทไอ้เกลอน้ำมีดีกรีซื่อสัตย์ต่อเรา ดื่มน้ำอำพันดื่มฟันอำพรอ้อนลมชมดาวจ๋านะคะเอ้ยหนิงบอกสวัสดีจ้าน้องกิ่งแก้วนะคะแล้วก็คุณฟาร์มหน้าบ้านบอกสวัสดีค่ะคุณต้นล้นเลอะอะไรก็ได้ใบประจุกสวัสดีฟาร์มหน้าบ้าน ก็แพ้หัวใจยังเช เมื่อไรที่เพลอยังนึกว่าเธอ ลำดวนดินฐานบอกทักทายคุณสายฝนนะคะ ไม่เคยหันมองดูตัว มัวเสียดายมันจะเป็นอะไรไหมนั่นน่ะสิต้องถามคุณเพียงเด้อคุณสุทธิลักษณ์มาตอบให้หน่อยเด้อว่าได้เพชรสีชมพูมาแล้วไม่ตั้งค่าจะเป็นอะไรไหมคะ คนไกลอายบ่ใหญ่ดี ถนนหมายเลขสองสี่บ่มีรถอายแต่สกาบอกว่าป้าไก่ขออภัยนะคะมาสายไม่เป็นไรยายหนุ่ยนะคะไม่เป็นไรเด้อยายหนุ่ยนะนะคะเอาที่สะดวกเด้อ ชวิสามียสกาบอก ทางเดียวที่พอจะมี คิดได้ตอนนี้ก็คือนะคะคุณหญิงอ่าน้องน้องหญิงนะบอกทักทายค่ะนะคะทักผ่านมา น้องจอยก็บอกว่าสวัสดีค่ะสาวไร่อ้อยคุณสุทธิรักษ์ก็บอกได้ทั้ง stream และ reel ใช่ถ้าเขาให้ตั้งเราอาจจะมีโอกาสเขาจะให้เราผ่านทั้ง stream และ reel ป๋อมโทรศัพท์เย็นนี้เปิดบ้านได้ปกติแล้วใช่ไหมจ๊ะน้องป๋อมจ๋านะคะป๋อมวิสันสยาศรีมันตะของเรานะคะทุกคนนะก็ไก่ป้าไก่ก็จะรีบตั้งเลยให้ตั้งอะไรก็จะตั้งเลยใช่ไหมนะคะสาวไร่อ้อยสายหวานสวัสดีครับป้าไก่สวัสดีค่ะน้องสาวไร่อ้อยคนสวยของป้าไก่นะคะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอ่านแป๊บหนึ่งนะคะที่รักนะ คุณพรมคุณชวิสามาแล้วนะคะคุณพรมสวัสดิ์ก็บอกว่าสวัสดีหญิงน้ำยายหนุ่ยของเราก็ชวิสามีรักเสียกระเป๋าไงกระเป๋ามันเป็นกระเป๋า กระเป๋าแบรนด์เนมอะทุกคน <laughs> ครับนะคะ ก็ตอนเช้านะเจ็ดโมงครึ่งก็ไปฟังเพลงบ้านคุณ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 อินนะคะแล้วก็ ตอนค่ำขออภัยทุกคนนะคะไม่ใหญ่ไม่ได้ทักทายไม่เป็นไรนะคะถ้าใครที่นั่นนั่นอยู่ก็คอมเมนต์เยอะไม่ได้ก็เข้าใจกันนะคะไม่เป็นไรเนาะทุกคนเนาะใจพลังบวกยินดีมากๆเลยขอบคุณมากๆเลยนะคะป้านกสำหรับกำลังใจและก็พลังบวกนะคะรับไว้ด้วยความยินดีนะคะนะคะแม่ใหญ่เพนบอกสวัสดีค่ะคุณป้าไก่สวัสดีค่ะแม่ใหญ่เพนนะคะขอบคุณมากที่แวะมาส่งกำลังใจนะคะเอ้ยหนิงบอกว่าสวัสดีค่ะคุณชัยยานะคะทักผลงาน <laughs> สหายสุราเนาะวันนั้นก็ร้องแต่ว่าร้องบางทีก็ไม่ค่อยคล่องนะลองลองทีชอบบรรยากาศแห่งการได้ร่ำเมเป็นช่างเสริมสวยนะคะทุกคนสำหรับน้องจิตของเรานะคะ จิตบอกว่าแวะมาส่งกำลังใจยามบ่ายให้กับป้าไก่ Channel นะคะบ้างสิคุณ เอ ไอ <laughs> ส่งให้ป้าไก่บ้างสิคะคุณ เอ ไอ นะคะ เนาะ นะคะถ้าเผื่อคอมเมนต์นิ่งป้าไก่ก็จะร้องเพลงให้ฟังอีกหนึ่งผลงานเพลงคือเพลงรักนะคะคุณลำดวนคุณน้องน้องตูนชยนัทก็บอกสวัสดีป้าจุกนะคะแล้วก็ลำดวนบอกสวัสดีค่ะคุณปณิตานะคะคุณโลเลอร์แฟนเพจบอกสวัสดีน้อง วิก็ น้องสาวคนเก่งนะคะคนสวยคนเก่งนะคะคุณล้นเลอก็สวัสดีครับครูวินะคะทักทายกับครูวิ คุณรัติมากมลทิพย์ก็มาแล้วสวัสดีครับป้าไก่สวัสดีค่ะคุณแมวนะคะยินดีต้อนรับผลงาน <laughs> สหายสุราเนาะวันนั้นก็ร้องแต่ว่าร้องบางทีก็ไม่ค่อยคล่องนะลองลองทีชอบบรรยากาศแห่งการได้ร่ำเมสวัสดีคุณพี่วราพรคุณวราพรบอกสวัสดีค่ะตอบกลับกับคุณต้อมผมสวัสดิ์นะคะ ไม่ต้องรักฉันจนรถฟ้าหรือเปล่าคะใช่ไหมน่าจะใช่เนาะนะคะ คุณพรหมสวัสดิ์ว่าขอให้เหมือนเดิมนะคะ <coughs> ไม่สุขนะคะ ได้ฟังเพลงนะคะในก็เรียกว่าได้ย้อน ย้อนวัยเนาะย้อนวัยไปเพราะว่าเป็นเพลงที่พวกเราก็รู้จัก I get along you find another if I be here ได้กอดรอบห้องนะคะยายุเองก็น่าจะโดนจำกัดคอมเมนต์อยู่นะคะ ทุกคนนะก็เข้าใจกันนะ creator ไม่เป็นไรนะคะ ก็ทำได้เท่าที่ทำนะทุกคนเนาะมาให้กำลังใจมาให้เห็นหน้าแว่นตากล่องแว่นกันแดดใส่เข้าไป แต่ว่าไม่มีไม่มีอะไรอยู่ในนั้นนะ มีกระเป๋าตังค์แต่ว่าเราเอาตังค์ใส่ในกระเป๋ากางเกง แล้วจวนก็บอกว่าอ่า สวัสดีทุกท่านครับ ดันจวนจริงใจสุดก็ทักทายกับทุกๆคนเลยนะคะ แล้วก็คุณสายฝนบอกสวัสดีค่ะเวลา ฝันว่าอาจจะคืนมา เหมือนเคย เพิ่งจะรู้ว่า สวัสดีครับบ่าวแอด คุณพรหมสวัสดิ์บอกสวัสดีครับคุณจิตนะคะบ่าวแอดก็บอกว่าพี่จิตจวดจวดนะคะ และคุณรัฐแฟนเพจบอกจวดจวดม้วนม้วนมีหลายความหมายค่ะ ใช่ใช่ใช่ยินดีต้อนรับสาวไร่อ้อยนะคะ คุณสุทธิรักษ์ก็บอกว่าเพชรสีชมพูผ่านง่ายใช่ใช่ป้าไก่ก็เออมันเป็นยังไงก็ยังไม่เคยเจอมาหาป้าไก่ก็ให้ เราก็อยากให้เขาตั้ง เขาก็งงตัวเองอยู่นั่นแหละพิมพ์เยอะก็กลัวโดนจำกัดบ้านเขาอ๋อใช่ไหมก็ I know it's over but life go on and it's over we'll keep on turning ความสนใจกับเขาเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็จะมีความผิดอีก เขาให้มาก็ไปบอกเขาเลยว่าคุณปริชาติดารุณพันธ์ใช่ไหมวิสันสยาบอกหนูตอบแทนได้ไหมยาเอ่อคุณพรหมสวัสดิ์ท่านท่านป้าไก่ร้องเพลงเหรอครับป้าไก่ร้องเพลงเก่งจังเลยเสียงดีด้วยขอบคุณมาก นี่คืออ่าน้ำทิพย์นะคะ แล้วก็ยายปานีก็บอกว่าสวัสดีคุณรัฐพรหมสวัสดิ์คุณต้อมบอกว่าสวัสดีค่ะคุณทัศนีสายบุญอาหมวยสุดสวยเนาะคุณอาหมวย เก็บชีวิตที่เหลือเหลือทำให้ดีจะได้ไหม แล้วไม่นานจิตมากเลยวันนี้แดดเปรี้ยงเลยนะคะ คุณตูนเชียร์นัทบอกวิสัญชยาศรีมันตะสวัสดีนะคะ และเอ้ยหนิงบอกสวัสดีค่ะทุกคนนะจ๊ะคุณฤทธิ์บอกว่าสวัสดีทุกท่านค่ะนะคะ แล้วก็น้องตูนบอกสวัสดีเอ่อได้รับข่าวดีหรือยังเนาะนะคะ ไม่ได้ไปหาสองวันนะสามวันนะคะ พริ้งพินิสาก็เออขอบคุณมาแล้วก็ให้ดอกถามกับคุณอินใช่ไหมคะ คุณอินตอบด้วยค่ะ <laughs> คุณรัติมากมลทิพย์บอกสวัสดีครับป๋อมแปมนะคะ แล้วก็ฟาร์มหน้าบ้านหัวเราะหัวเราะนะขอบคุณคุณฤทธิ์มากๆเลยนะคะ เพื่อนเพื่อนที่เราเนาะก็ ฟันฝ่ามาด้วยกัน และคุณฤทธิ์เขาก็ไปถึงจุดหมายปลายทางก่อน Oh forever there be time enough for sadness ส่งกำลังใจขอบคุณกำลังใจนะคะ คุณแจงขายินดีต้อนรับคุณแจงสบายสบายบายพี่แจงนะคะ สาวไร่อ้อยสวัสดีค่ะพี่แจงนะคะตอนตอนนี้ก็อยู่กับป้าไก่สิบสี่บอกสวัสดีพี่เอื้อยหนิงนะคะวิสันสยาบอกสวัสดีทุกคนนะคะ ไม่สะดวกเม้นนะคะ ใช้ไม้ได้ได้ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะคะยินดีต้อนรับหมอลำของเรานะคะบ่าวแอดนะคะ คุณรัฐบอกว่ากอดประจุกนะคะ <coughs> เก่งมาจากไหนตั้งไปบอกเขารีบตั้งเลยนะน้องป๋อมนะป้าไก่ก็ไม่ได้เข้าไปหาคุณปริชาติหลายวันแล้วนะคะ คุณปริชาติก็จะเปิดทั้งตอนตอนสายแล้วก็ตอนกลางคืนนะตอบกลับกับคุณยายจ๋าตะบูนนะคะยายยุกับแมวแมวบอกเปิดตาได้ค่ะยายยุนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะยายยุคนสวยนะคะวิสันสยาสีมันตาบอกกอดคุณสวัยบอกสวัสดียายลำดวนลำจอยเขยไทยสไปออเตียบอกว่า เมื่อวานออกนอกบ้านค่ะยายดวน เข้าป่าขึ้น อ้าว